หนึ่งคู่เน้นๆหนึ่งคู่ใส่หนักๆเทหมดหน้าตักนะครับวันนี้ครับจะเป็นทีมไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยสำหรับท่านใดครับที่อยู่ในครอบครัวของเราครับสดชื่นเต็มเครื่องเอาเรื่องจัดๆกันเลยครับเมื่อวานนี้ชุดอัลบั้ม3ครับกับตัวเน้นตัวการันตีครับก็ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังกันเลยครับสดชื่นเต็มเครื่องเอาเรื่องเหมือนเดิมเลยนะครับยินดีสำหรับ FC ที่อยู่ในครอบครัวทุกๆท่านด้วยและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวของเราไม่ต้องน้อยใจไปครับทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์เนี่ยจะมีทั้งผลงานให้ชมและทางเข้าบอกอยู่ครับกดจิ้มลิงก์สีเข้มๆและเข้ามาอยู่ในครอบครัวการันตีได้เลยครับบอกเลยว่าท่านใดที่อยากได้แนวทางนอกเหนือจากตัวหน้าช่องครับไม่ว่าจะเป็นชุดอัลบั้มครับตัวเน้นตัวการันตีและตลาดสดไม่ควรพลาดครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างเยอะ5ลีกใหญ่มาหมดแล้วนะครับและก็สำหรับช่วงนี้ครับก็เป็นช่องใหม่ผมเองนะฝากกดติดตามฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับจะหยิบยกแนวทาง1คู่ในเน้น1คู่ใส่หนักๆเทหมดหน้าตักมาฝากกันอีกเช่นเคยครับเป็นแนวทางที่เสริมความมั่นใจหรือเอาไปเป็นแนวทางในการลงทุนให้กับพี่ๆได้ในทุกๆวันเลยนะครับวันนี้ครับเรามองกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในช่วงหัวค่ำเลย 6:30 นครับเป็นทางฝั่งของเซาแธมป์ตันนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็คู่นี้ครับมีฟอร์มที่เหลวแหลกเละเทะไม่เป็นท่าโดนคาบ้านมาด้วยกันคู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเซาแธมป์ตันครับ3เกมล่าสุดที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็แพ้ไป3เกมรวดและเกมล่าสุดครับก็บุกพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ดถึง3-1ด้วยกันครับส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหผลงานค่อนข้างเละเลย2เกมล่าสุดสะดุดแพ้มา2เกมรวดก่อนหน้านี้ก็บุกไปพ่ายกับไบรตันครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายกับลิเวอร์พูลไปถึง0-3ครับโอ้โหในช่วงนี้ก็ถือว่าเละเทะกันไปทั้ง2ฝั่งเลยนะครับและในเรื่องของสภาพความพร้อมและฟอร์มในช่วงหลังครับก็พอๆกันเลยเพราะว่าแกนหลักของทั้งคู่ครับก็ถือว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเจ้าบ้านครับวันนี้จะได้เปรียบหน่อยครับก็คือได้เปรียบในการเล่นในรังเหย้าของตัวเองครับได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมครับพวกเขาจะมาในระบบนะครับที่ต้องบอกว่าขึ้นเกมของวิงแบ็คครับมาระบบ 3-5-2 โดยนี้ตัวหลักในการเล่นริมเส้นก็ยังอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแล้วก็สุกาวันละนะครับบอกเลยว่า2วิงแบ็คอันตรายของเซาท์แฮมป์ตันครับจะคอยประสานงานให้กับเกมรุกหน้าคู่อย่างเบเลตันดีอาร์ตครับกับคาเมรอนอาร์เชอร์นะครับก็บอกเลยว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันครับที่เด็ดที่ขาดในเรื่องเกมรุกของเขาก็ถือว่าค่อนข้างมีครับส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็วันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนทัพบางส่วนครับตั้งแต่ห้องเครื่องแดนกลางครับเป็นทางฝั่งของอูกาเต้ครับจะได้ประเดิมสนามนัดแรกยิงคู่กับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับโดยนี้แกนหลักก็ยังอยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของบูโน่เฟอร์นันเดสครับกานาโชครับมาคาเลตฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าอย่างโจชัวเซิร์กซี่ครับก็บอกเลยว่าในเกมนี้ครับมองแล้วจากมาตรฐานครับก็ต้องยอมรับว่าผู้มาเยือนครับยังเหลือบๆในเรื่องของเกรดผู้เล่นครับในเรื่องของมาตรฐานตัวผู้เล่นนะครับบอกเลยว่าในเกมนี้ต่อให้เจ้าบ้านจะได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองครับก็ยังเป็นรองในเรื่องของคุณภาพครับผมเชื่อว่าในวันนี้ครับโดยภาพรวมครับ Head to Head นะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ค่อนข้างข่มอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับและเกมนี้เองพวกเขาก็ต้องการหาความมั่นใจกับทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าครับโดยนี้ครับภาพรวมดูเหนือกว่าจริงครับจะตัดใจไปเชียร์เจ้าบ้านมันก็ยากเหลือเกินครับดังนั้นครับ1ตัวเน้น1ตัวการันตีในวันนี้ครับควรเลือกเชียร์เลือกมองไปทางฝั่งของผู้ไปเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มองแล้วนะครับเกมรุกวันนี้จะได้ปลดล็อก skill ทองคำแน่นอนครับเชียร์ไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันได้เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมมาพบกันในครอบครัวการันตีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ